ครับ ใส่ให้เต็มที่นะลูกผู้ปกครองตั้งความหวังไว้อยู่นะฮะ
ทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
ขอความร่วมมือท่านผู้ปกครองด้วยนะฮะท่านผู้ปกครองนะฮะตอนนี้อยู่ด้านหน้าบังกล้องกัน หมดเลยนะฮะผู้ปกครองฮะ
เธอบอกว่าคำมันห่วยได้ยินแล้วมันจะป่วยเอาไงกันดีล่ะครับเธอไม่ประทับหัวใจไม่รู้จะทำไงต่อให้เราไม่รู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์
อ่า รบกวนผู้ปกครองช่วยขยับด้วยนะครับผู้ปกครองครับตอนนี้ผู้ปกครองบังหน้ากล้องเลยนะฮะ
ว่าเธอรำคาญสภาพหน้าตาอย่างฉันเธอคงไม่หันมามอง
เออเออ กล้องโรงเรียนกำลังอัดวิดีโออยู่นะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รบหลู่ตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
อ้าวเต็มที่ลูกเต็มที่อ่านะฮะ ยิ่งเร่งแรงเท่าไหร่นะครับถ้าเราบ้านสอนมาดีนะฮะ
ไม่สนุกเล่นมุกก็ดูเสลอ
อ่าท่าอื่นแล้วลูก
หน้าฉันเวอร์มันตกท้องช้างข้างเมนแล้วเธอก็เงียบสนิทเสียงแอร์ก็ดังสนั่นไม่รู้ทำไมตัวฉันถึงอยากจะรักแค่เธอไม่รู้จะทำไงต่อให้เรามันรู้ไม่หลอกอยากโทรศัพท์ไปหาก็กลัวเธอทำเป็น missed call ทักไลน์ก็ไม่ค่อยอ่านเข้าใจว่าเธอรำคาญ
ผู้ปกครองสามารถเชียร์ได้นะคะ
คงไม่หันมามอง
อา เอลดีกันทุกคนเลยนะฮะรู้สึกว่าบ้านจะสอนมาดีนะ ผู้ปกครองสอนมาดีทุกท่านเลยนะคะ
ทนไม่ไหว อกหักดังเพราะอารมณ์ก็เธอยิ้มแก้มตุยเข้าใจแล้วที่เธอไม่คุยเพราะเพราะไม่ถูกชะตามันเล่นตลกให้เธอตลอดทำไมเราเสียเวลาเธอจะขึ้นมาต มันลงคอ คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมาคนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็รกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา คนไม่ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะทำอะไรก็ลกลูกตาเธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้หมดสิทธิ์จะไปครอบครองเธอมา
อ่านะฮะผู้ปกครองสามารถเชียร์ได้นะฮะไม่ได้ว่ากันนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับนักเรียนชั้นอนุบาลสามในชุดการแสดงตอละกอสูงๆนะครับบุตรหลานจะได้เห็นนะครับ บุตรหลานจะได้เห็นนะฮะ อ่ารอนะครับรอนะครับอ่าเด็กๆรอนะครับเด็กๆรอนะฮะอ่านะครับ ขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับในการ สนับสนุนในครั้งนี้นะฮะถือไว้ค่ะถือไว้อ่าสะพายได้ครับสะพายได้นะครับสะพายได้ หนูหนูสามารถสะพายได้ลูกแบงค์ร้อยตกลูกแบงค์ร้อยตกอ่ะแบงค์ร้อยตกค่ะแบงค์ร้อยตกยัดใส่กางเกงไว้ค่ะนักใส่กางเกงไว้นะฮะ นะครับสำหรับรายชื่อนักแสดงของชุดการแสดงที่สามจากนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามนะครับเด็กชายธนพัฒน์จิตดีเด็กชายตุลาจันไทยเด็กชายประวัติ กลมเกลี้ยงเด็กชายธินกรสรรเสริญเด็กชายยนพัฒน์ เทพธรรมเด็กชายธนธนันชัยเมฆพัฒน์เด็กชายอนุชามาเยอะเด็กชายธีรพัฒน์ชัยอ่อนเด็กชายนวพลพานทองและเด็กชายเจษฎาใจสมัครนะครับอ่านะครับ อ่ะในลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญร้อยตำรวจตรีสุทัศน์เยี่ยมหานะครับได้เกียรติให้ได้เกียรติขึ้นมามอบรางวัลให้แก่นักเรียนที่ทำการแสดงใน ชุดกิจกรรมนี้ด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับขอบคุณครับ